น้องเอลิเซียหลับตาพริ้มส่งยิ้มละมุนต่อหัวใจช็อตนี้คือหลงไม่ไหวแล้วถึงแม้ว่าจะเพิ่งออกมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วันสำหรับน้องเอลิเซียลูกสาวของแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษแต่ว่าความน่ารักน่าชังนั้นกลับทำเอาหลายคนถูกตกไปตามๆกันล่าสุดแพทริเซียได้เผยคลิปน่ารักขณะที่น้องเอลิเซียกำลังนอนหลับตาพริ้มพร้อมส่งรอยยิ้มละมุนต่อหัวใจมาให้โถเอ็นดูน้องเอลิเซียเมานมอาการก็จะน่ารักน่าชังแบบนี้เรียกว่าคลิปนี้เรียกยอดไลค์ขึ้นอย่างถล่มทลายชื่นชมในความน่ารักน่าชังของน้องเอลิเซียถึงกับบอกว่าหลงไม่ไหวแล้วจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ